เราเอาอีหยังนี่ เอาเส้นบ่ เอาเส้นอีหยังคือเป็นแนวนี้ เส้นมาม่าก็บ่แม่นนะครับ เอาไปต้มลงนะครับผม เอาไปต้มลงก่อนนะครับ พอต้มได้ที่แล้วเราก็เอามาใส่ เอามาล้างน้ำนะครับผม บ่แม่น เอามาบด เอามาทุบนะครับ ทุบไปเพื่ออะไรอ่ะ เอามาใส่กะละมังสีเขียว โอ้ย แซ่บแท้ปานนี้ กะละมังสีเขียวนะครับผม แล้วก็เอาไปบดนะครับผม บดให้มันละเอียดจังซี่นะครับ บดให้มันละเอียดไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ ใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่แป้งลงไปนะครับผม ใส่แป้งลงไปนะครับ บ่รู้ว่าจะออกเป็นเมนูอิหยังเนาะ ตอกไข่ลงไปนะครับ ใส่หอมลงไป แล้วก็ขูดกระเทียมใส่นะครับผม นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงอีกนะครับผม แล้วก็คลุกเคล้าอย่างนี้นะครับผม ใส่น้ำลงไปจักหน่อยนะครับ แล้วก็แป้งลงไปอีกนะครับผม แล้วก็คั้นนะครับผม คั้นให้มันเป็นเหนียวๆ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาไข่อะไรนี่ ไข่อีหยังนี่ ไข่ต้ม แล้วก็เอาอันนี้ เอาสากตำลงไป แล้วก็เอาไข่ต้มบ่ มาห่ออีกเทื่อนึงนะครับ เอา มันคือเหนียวแท้ มันเป็นตาเหนียวคัก ที่เป็นก้อนคอลอเคแลนำก็มีนะครับ ห่อก็มี เป็นก้อนก็มีนะครับ โอ้ย มาคือแท้เนาะ เนาะ เอา แล้วก็ยัดไส้ไข่ลงไปก็มีนะครับผม แล้วก็ห่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่อีหยัง ใส่ไข่นะครับ เป็นใส่ไข่นะครับ แล้วก็ใส่พริกลงไปหนึ่งเมล็ดนะครับ หนึ่งเมล็ด แล้วก็เอาไปต้มนะครับผม โอ้ย มาคือแท้เนาะ บัดนี้เนาะ โอ้ย เอา สุกแล้วก็ตักขึ้นมานะครับ บัดนี้เฮาก็สิมาทำอะไรนี่ ทำเครื่องแกงบ่ เอาทำเครื่องแกงนะครับ ทำพริกแกงนะครับ ปั่นลงไปนะครับ ปั่นลงไปได้ที่แล้วนะครับผม เฮาก็จะมาเอาน้ำอ้อยนะครับ เอาน้ำอ้อยมาละลายนะครับ น้ำอ้อยนะครับผม เทน้ำลงไปนะครับ โอ้ มันเป็นของหวานของคาวเนาะ บัดนี้มีน้ำอ้อยหลายเนาะ เอาใส่อีหยังนี่ลงไป แล้วก็ใส่พริก ปานมันสิบ่หวานคักปานนั้นติ เอาน้ำมะขามเปียกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มบ่ ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ จากนั้นเราก็เอาอะไรนี่ เขาเรียกอะไร เขาเรียก ผมก็บ่รู้คือกันเด้อว่ามันเป็นอีหยังนะครับ ผมก็บ่รู้คือกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นก้อนคอลอเคแลนี่ไหม นี่แหละมันน่าสงสัยแฮงนี่ จากนั้นเราก็เอาในของเฮานะครับ เอามาตัด ลูกชิ้นบ่ ลูกชิ้นบ่ เอาเราปาดบักแตงลงไป แล้วก็เทน้ำจิ้มลงไปนะครับ